คุณแม่คิดว่า Quality Kids เป็นคำตอบที่ดีนะคะ เหมาะสมที่จะเอาลูกมาฝึกสมาธิ ทักษะหลาย ๆ ด้าน ทักษะการฟัง ทักษะการเข้าสังคม เวลาที่ลูกไปเข้าอนุบาลแล้ว เขาจะสามารถปรับตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณแม่น้องพลอยค่ะ มาเรียนตั้งแต่ 1 ปี 10 เดือนค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณปีกว่าค่ะ จริงๆอ่ะแม่อยากฝึกให้พลอยอ่ะอดทนกับการทำอะไรที่ใช้เวลานานๆ ก็เลยคิดว่าถ้ามาฝึกฝนที่เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีค่ะ ถ้าเด็กมีความอดทนวันหน้าเขาก็จะเหมือนไปอดทนได้กับหลาย ๆ เรื่องในเรื่องของการเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็พยายามที่จะปูพื้นฐานให้เขาให้มากที่สุดที่จะทำได้ค่ะ เขามีทักษะการฟังที่ดีขึ้นค่ะ เขาสามารถฟังและทำตามสิ่งที่คุณครูต้องการมอบหมายให้เขาทำได้สำเร็จลุล่วง นอกจากนั้นเขาก็ยังรับผิดชอบตัวเองได้ โดยการที่สะพายกระเป๋าเอง แล้วก็ถือของต่างๆไปด้วยตัวเอง ก็คิดว่าเป็นการที่เริ่มต้นมาจากที่นี่ เพราะว่าอย่างการที่เขามาเรียนที่นี่เขาก็ต้องสะพายกระเป๋ามาเองทุกครั้ง ก็คิดว่านั่นก็เป็นการปลูกฝังที่ดีอย่างหนึ่งให้เขารับผิดชอบตัวเขาเองค่ะ